สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าเราพูดถึงโรคที่มากับยุง เราคงรู้จักหลายๆโรคนะครับ พ่อคุณแม่คิดถึงโรคอะไรบ้างครับ ไข้เลือดออกมากับยุงลาย ไข้สมองอักเสบ JE ที่เรามีวัคซีนในการป้องกัน หลายคนก็ไม่รู้ว่ามาจากยุงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันโรคนี้เกือบไม่มีละ เพราะเรา ให้วัคซีน JE กับเด็กทุกคนในการป้องกันโรค นะครับ มีโรคอะไรครับ มาลาเรียครับมาลาเรียก็จะไม่ได้พบในกรุงเทพใช่ไหมครับ ก็พบในแถบ ที่ติดชายแดนพม่าทางใต้ ทางอีสานมีบ้างประปรายนะครับ ซึ่งยังไม่มีวัคซีนครับ คงทำยากอะครับนะไม่ใช่เชื้อที่ตรงไปตรงมา แต่แล้วก็มีซิก้านะครับ ซึ่ง หลายคนรู้จักซิก้าในช่วงที่มีการระบาดอยู่สัก ช่วงหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดเด็กหัวเล็กทำให้เราคิดว่า มีการเกิดการติดเชื้อซิก้าในหญิงตั้งครรภ์ จากนั้นก็ซบเซาไปครับ แต่มีโรคโรคหนึ่งครับ ซึ่ง ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมามีการระบาดทั่วประเทศไทยเลยครับ ทั้งที่โรคนี้ในอดีตมีอยู่เฉพาะทางใต้เท่านั้น และหมอเองเป็นหมอกรุงเทพ หมอก็ไม่ค่อยรู้จักโรคนี้ดีครับ จนกระทั่งเกิดอะไรก็ไม่ทราบครับ โรคนี้มีการระบาด ในหลายๆจังหวัด ในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทย ซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานคร ไม่มีชื่อภาษาไทยครับ จริงๆก็มีเหมือนกัน แต่ว่าในภาษาหมอเราจะพูดกันว่าโรคชิคุนกุนยานะครับ ชิคุนกุนยาเนี่ยถ้าเป็นภาษา ที่เราแปลออกมาเราจะพูดว่าโรคปวดข้อ ยุงลาย นะครับ เพราะอาการปวดข้อของมัน แต่ว่าหมอก็จะไม่คุ้นเคยครับ เพราะเราเรียกชิคุนกุนยามาตั้งนานละ ชิคุนกุนยาก็เป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่งที่ทำให้โรคเกิดโรคนี้นะครับ เหมือน เชื้อไวรัสเดงกีทำให้เกิดไข้เลือดออกนะครับ ลองมาดูสิครับชิคุนกุนยานะครับ มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ ก็หมอพยายามทำให้ออกมาเป็นสิ่งง่ายๆนะครับ ก็คือไข้ นะครับ ปวดข้อ แล้วก็ยุงลายตามชื่อภาษาไทยของมันนะครับ ไข้พวกนี้ก็จะมีไข้สูงครับนะครับ มีอาการทางสมองได้ มีอาการเพ้อได้ นะครับ เวลาไข้สูงมากๆ และไข้ก็คงบอกเราอะว่าน่าจะเป็นการติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง อันที่2มีอาการปวดข้อ ซึ่งในไข้เลือดออกไม่ค่อยมีครับ ไข้เลือดออกจะปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อมากกว่า อันนี้จะปวดที่ข้อเลยครับ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่ครับ บางทีเนี่ยหายไปแล้วนะ ไข้หายไปแล้วเป็นเดือน ยังปวดข้ออยู่เลยครับ นะครับงั้นโรคนี้ก็เป็นโรคที่เป็นในผู้ใหญ่มากกว่าในเด็ก และเป็นในผู้ใหญ่อาการจะมากกว่าในเด็กครับนะครับ จนกระทั่ง คนไข้มีความรู้ดีเลยนะครับไปหาหมอแล้วบอกว่าเนี่ยเขาสงสัยว่าเขาเป็นชิคุนกุนยาเพราะเขามีคนปวดข้อเหมือนเขาหลายคนอยู่ที่บ้าน แล้วได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นชิคุนกุนยานะครับ ปวดข้อเนี่ยก็เป็นอาการเด่นนะครับจะปวดข้อแบบไหนก็ได้นะครับปวดยาวนานขนาดไหนก็ได้นะครับบางคนบอกว่าเห็นภาพคุณพ่อเหมือนสไปเดอร์แมนเวลาจะเดินไปไหนจะต้องเกาะไปตามกำแพงเพราะมีอาการปวดมากนะครับแม้โรคนี้จะไม่ทำให้คนเสียชีวิตมีโอกาสช็อกได้น้อยมีโอกาสเลือดออกได้น้อยนะครับดูเหมือนความรุนแรงจะไม่ขนาดไข้เลือดออกแต่ทรมานครับนะครับแล้วก็เป็นได้ยาวนานกว่าไข้เลือดออกเป็นสักอาทิตย์หนึ่งก็หายเป็นปกติแล้วนะครับไข้ปวดข้อยุงลายบางทีหลายเดือนเลยครับนะครับเมื่อยุงลายเป็นพาหะนะครับเหมือนกันในไข้เลือดออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นทางใต้จึงมีโรคระบาดสำคัญอยู่2โรคคือไข้เลือดออกกับชิคุนกุนยานะครับอื่นๆที่มีได้ก็คือมีผื่นได้มีตาแดงได้ทำให้อาการคล้ายคลึงกับโรคซิก้าครับนะครับแต่โรคซิก้าเนี่ยความสำคัญมันก็คืออย่ามีคนท้องอยู่ในละแวกนั้น อย่าไปติดในคนท้องเพราะจะทำให้เด็กออกมาหัวเล็ก นะครับอาการไม่ได้รุนแรงมากงั้นถ้าบ้านใครที่สงสัยเป็นซิก้าหรือพิสูจน์แล้วว่าเป็นซิก้าจริงแต่ไม่มีคนท้องอยู่ในครอบครัว เราก็สบายใจขึ้นนะครับแต่ปวดข้อยุงลายเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆซิก้าเหมือนกันแต่ว่าอาการนั้นมีผลต่อตัวคนไข้โดยตรง นะครับถ้าเทียบกับไข้เลือดออกจะสังเกตว่าชิคุนกุนย่าเนี่ย มีผื่นมากกว่ามีตาแดงมากกว่าแล้วอาการเป็นอาการปวดข้อ มากกว่าที่จะเป็นอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีเลือดออก นะครับและโอกาสเกิดช็อกไม่เยอะเหมือนในไข้เลือดออกนะครับก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้จัก โรคเหล่านี้ไว้นะครับที่สำคัญครับปกป้องเด็กไม่ให้ถูกยุงกัดทำได้ไหมครับ ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดอย่าออกไปอยู่ในที่มืดทายากันยุงได้ตามสมควรนะครับอยู่ในมุ้งลวดนะครับแต่ยังไงก็ตาม ยุงสมัยนี้ก็พัฒนาตัวเองมากนะครับคนที่เป็นไข้เลือดออกไม่มีตุ่มยุงกัดในตัวเลยครับไม่รู้ไปกัดกันตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งต่อไปที่เราอาจจะต้องทำก็คือทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงและลูกน้ำ ซึ่งก็พยายามทำมานานนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จขั้นต่อไปก็เรื่องของวัคซีนละครับเราก็มีแค่วัคซีนไข้เลือดออกซึ่งยังมีข้อจำกัดในการใช้อยู่ส่วนวัคซีนชิคุนกุนยาคงอีกนานครับเพราะเป็นโรคที่ฝรั่งไม่ค่อยเจอเพราะฉะนั้นการพัฒนาวัคซีนจึง ไม่มีการทำมีวัคซีนตัวอื่นที่รอการพัฒนาอยู่เพราะฉะนั้นเราคงต้องอยู่กับชิคุนกุนยาไปซึ่งอาจจะระบาด ทั่วประเทศไทยไปเป็นระยะเวลาหนึ่งจนในที่สุดอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นของกรุงเทพมหานครก็ได้โปรดติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ